ไปไหนกันเหรอคะ
อ๋อพอดีสามคนนี้เขาจะกลับไปอยู่ที่บ้านเก่าแล้วนะ
พวกเธอไม่หายโกรธฉันอีกเหรอ
ฉันเช่าบ้านพี่จันไม่ได้เช่าบ้านเสียไม่รู้จะอยู่ไปทำไม พวกเราไปอยู่ที่นู่นจะได้ผลิตปลาร้าง่ายด้วยอะค่ะไม่ต้องไปไปมามา
แล้วพี่จันล่ะคะ
เมย์นี่เอากระเป๋าพี่มานะเมย์
ไม่ให้พี่จันไปค่ะ
พี่บอกแล้วไงว่าพี่ไม่ชอบบ้านหลังนี้อ่ะมันใหญ่เวอร์วังเกินไปถ้าเมย์ชอบเมย์อยู่ไปคนเดียวเลยไปจะได้ไม่มีใครมารบกวนด้วย
แต่ เมย์ไม่ได้อยากได้บ้านหลังใหญ่เพื่อจะมาอยู่คนเดียวนะคะ เมย์อยากให้พี่จันอยู่ด้วย จะได้อยู่กับครอบครัวสักที
เมย์แต่พี่ต้องทำปลาร้า
งั้น เลิกทำเลยดีไหมคะพี่จันจะได้อยู่สบายๆเดี๋ยวเมย์เลี้ยงเองนะคะ
เมย์จะเอาอะไรมาเลี้ยงพี่ ทุกวันนี้งานของเมย์กับนี้ก็ยังลูกผีลูกคนอยู่เลยอะส่วนงานที่ล่มเมื่อวานต้องรับผิดชอบเรื่องไหนบ้างยังไม่รู้เลยเนี่ย
แต่ว่าพี่จันจะทิ้งเมย์จริงๆหรอคะ
อยู่ก็อยู่ แต่ถึงยังไงพี่ก็ยังต้องไปไปมาๆนะเมย์เพราะพี่ต้องทำปลาร้าเมย์ต้องเข้าใจพี่เรื่องนี้ด้วย ส่วนในอนาคตถ้ามีงานทำที่มั่นคงเมื่อไหร่ค่อยว่ากันแล้วกัน
ขอบคุณนะคะ
รับกาแฟสักถ้วยไหมคะคุณนิด
หมดสภาพเลยสิแก เมื่อคืนน่ะกลับมากี่โมง
จำไม่ได้ครับ ต้องถามอาคิน
ฉันนี่นับถือใจแกจริงๆเลยนะ เกิดเรื่องวุ่นวายจนมีคนเจ็บตัวแกก็ยังมีกระจิตกระใจไปกินเหล้าอีก ทำมันไม่รู้สึกรู้สาอะไร
ถ้าเมื่อคืนนี้ผมไม่หนีไปให้พ้นหน้าคุณพ่อ คุณพ่อก็ด่าผมทั้งคืนปะ
นี่
ไม่ต้องกลัวหรอกครับเพราะผมจะทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ ผมตั้งใจจะรับผิดชอบเรื่องนี้อยู่แล้ว อาคิน พาผมไปเยี่ยมคนป่วยได้ไหม
ได้สิ ไปเลยไหมล่ะ แซ่บหลายแซ่บหลายแต่ลองสักนิดรับรองว่าเธอจะติดใจ แซ่บหลายแซ่บหลายแต่ลองไม่รู้ต้องลองมาดูที่หัวใจ